ชีรับเงินจาก YouTube นะครับ การเปิดบัญชีออนไลน์ รับเงินจาก YouTube นะครับ ควรใช้บัญชีไหนรับเงินจาก YouTube นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับ โอเคไหม วิธีนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เสียงถ้าเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีไมค์ต่อนะครับ ควรใช้บัญชีไหนรับเงินจาก YouTube นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ควรใช้บัญชีไหนรับเงินจาก YouTube นะครับ ก็คือเป็นวิธีว่าที่ว่ารับเงินจาก YouTube เนี่ย ควรจะใช้บัญชีไหนรับเงินจาก YouTube นะ มันจะมีบัญชีกี่ธนาคาร นะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงเทพกสิกร นะ ที่ผมใช้อยู่ก็คือไทยพาณิชย์ นะครับ ไทยพาณิชย์ก็คือรับเงินจาก YouTube นะครับ ไทยพาณิชย์ก็คือรับเงินจาก YouTube ไทยพาณิชย์เนี่ย ค่าภาษีมันจะแพงขึ้น แต่ว่าผมเนี่ยมีบัญชี2ธนาคารนี้ครับ บัญชีธนาคาร กรุงไทย นะ กรุงไทยเนี่ย รับเงินจาก YouTube ได้ไหม กรุงไทยรับเงินจาก YouTube ได้ครับ แต่ค่าภาษีมันจะไม่แพง นะครับ โอเคไหม คือเป็นอย่างไร นะ ก็คือในการรับเงินจาก YouTube เนี่ย ก็คือการเปิดบัญชีออนไลน์นะ ก็ต้องไปขอดูที่หน้าสมุดบัญชี นะครับ ก็คือการทำแบบ ออนไลน์ออฟไลน์นะ การเปิดแบบออนไลน์ก็ต้องไปเปิดที่ ตู้ ATM นะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมีไทยพาณิชย์ ก็คือก็ต้องไปเปิดที่ ตู้ไทยพาณิชย์นะครับเปิดยืนยันตัวตนที่ตู้ไทยพาณิชย์ หรือถ้าใครมีแอปของธนาคารอื่นอย่างเช่น ไทยพาณิชย์ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย นะ NDID ก็คือก็จะตามนี้กันเลย นะครับ โอเคไหม ก็คือในการทำเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวันนี้นะครับ ก็คือในการทำ นะ การทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็คือ การวิเคราะห์สงสัยกันหน่อยนะครับ ก็คือในการทำเนี่ย YouTube ก็ต้องรับเงินต้อง100 ดอลลาร์ขึ้นไปถึงจะสามารถรับเงินจาก YouTube ได้นะ นั่นเองก็จะตามนี้กันเลย นะครับ โอเคไหม อันนี้คือการใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้การทำ YouTube แบบไลฟ์สดนั่นเองนะก็คือก็จะตามนี้เลยนะหรือถ้าใครมีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ1คน นะครับก็คือก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมก็จะตามนี้เลย นะครับ เนี่ยคลิปผมเนี่ย มีคนดูนะครับคนดูเนี่ยคนดูใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอันนี้ ครับ คนดูนะครับคนดูไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคนดูเอกสิทธิ์ยิงบอลเนี่ยยิงบอลเลยอ่ะบอลยิงเลยอ่ะ9คน9คนก็ถือว่าน้อยไหมอันนี้ก็น้อยนะครับน้อยแต่ว่า อันนี้ก็คือน้อยนะนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่มีคนคอมเมนต์อะไรเลยนะครับ9คน นะโอเคไหมก็จะตามนี้กันเลย นะครับแต่ว่าในการรับเงินจาก YouTube เนี่ยก็ต้อง100 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ แต่ว่ารับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลเข้า wallet นะครับแอปเป๋าตังใครที่มีแอปกรุงไทย นะซึ่งผมมีอันนี้สองอันนี้ก็คือผมมีไทยพาณิชย์กับกรุงไทย นะ ก็คือ อย่างนี้เลย นะถ้าผมมีแอปกรุงไทยด้วยผมจะรับเงินจาก YouTube ได้เลยนะแต่ไทยพาณิชย์ก็เป็นเงินใช้นั่นเองนะเอาไว้เป็นเงินใช้นะครับที่ผมออมตังเนี่ย ผมออมบัญชีกรุงไทย นะ ออมบัญชีกรุงไทยได้นะครับออมบัญชีกรุงไทยแต่ว่าห้ามเอาออกไปใช้นะ โอเคไหม ก็คือในการทำเนี่ยค่าภาษีมันจะแพงนะครับ ไทยพาณิชย์อ่ะค่าภาษีมันจะแพงขึ้น แต่ว่ากรุงไทยอ่ะค่าภาษีมันจะไม่แพงนะ มันจะไม่กินนั่นเองนะครับก็ตามนี้กันเลยเนาะ นั่นแหละนะครับก็จะตามนี้กันเลยนะอันนี้คือการทำแบบ ไม่แพงขึ้นนะครับ โอเคไหม เนี่ยครับ ที่ผมบอกมามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การใช้ True Wallet ซื้อของที่เซเว่น หรือการเติมเงินเข้า True Money เติม เด็ดเติมซื้อของที่เซเว่นนะก็ประมาณ46ครั้งนะครับท่านผู้ชมก็ตามนี้กันเลยนะแต่ว่าในการทำเนี่ยก็46ครั้งเองนะอันนี้ก็คือว่าทำไม่เยอะนะแต่ว่าในการทำเนี่ยก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าทำไม่เยอะ นะแต่ว่าจะได้รับเงินจาก YouTube หรือเปล่าไม่รู้จะได้เงินเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ต้องมาสรุปผลกันนะครับท่านผู้ชมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ ทำปีกไก่ทอดนะปีกไก่ทอดน้ำปลาปีกไก่ทอดนะครับชุบแป้งทอดนะก็คืออย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือ100ครั้ง100ครั้งเอง101ครั้ง3สัปดาห์นะครับก็คือ1ปีที่แล้ว นะอันนี้คือก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะแต่100 100ถือว่าโอเคนะครับก็จะตามนี้เลย นะครับโอเคไหม โอเคนะครับ คือ อันนี้ก็ดีนะครับท่านผู้ชม ก็ตามนี้เลยนะครับโอเคไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าดีนะครับท่านผู้ชมก็จะตามนี้กันเลย นะ อันนี้ไม่ทำคลิปเรื่อยเปื่อยนะและใครทำคลิปเรื่อยเปื่อยนะมันก็จะไม่ได้ตังค์นะ เนี่ยครับอันนี้ก็คือการทำ อันเนี้ยผมทำคลิปเรื่อยเปื่อยนะ ก็คือมาสรุปข้อสงสัยนิดนึงว่าถ้าใครทำ YouTube แล้ว อยากจะใช้บัญชีไหนรับเงินจาก YouTube ต้องใช้บัญชีไหนรับเงินนะครับก็คือในการทำ YouTube เนี่ยต้องใช้บัญชีไหนรับเงินเดี๋ยวผมจะเสิร์ชหาให้ดูนะครับโอเคไหม ใช้ทำ YouTube นะครับทำ YouTube นะครับ ทำ YouTube นะครับYouTube นะครับ YouTube ต้องใช้ บัญชีไหนรับเงินนะครับโอเคไหม <coughs> บัญชีไหนรับเงินขออภัยครับ บัญชี ไหน นะครับ โอเค ไหน รับ เงินนะครับโอเคไหม รับเงินนะครับโอเคไหมท่านผู้ชม ก็คือในการทำ YouTube ต้องใช้บัญชีไหนรับเงินนะครับ จะมีธนาคารนี้เลยนะ เนี่ยใช้บัญชีไหนก็ได้นะอย่างเช่นใช้บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับไทยพาณิชย์ก็คือแพงไปหน่อยนะค่าภาษีมันจะแพงต้องใช้บัญชีกรุงเทพกับกรุงไทย แล้วก็ธนาคารกสิกรแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็คือก็จะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ออมสินมันก็จะแพงด้วยนะครับแล้วก็ TTB นะครับโอเคไหม ผมก็มี TTB อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ โอเคไหม กรุงไทยมันก็รับยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็คืออันนี้ก็คือใช้ ธนาคารกรุงไทยรับได้นะท่านผู้ชมแต่ต้องใส่ดอลลาร์นะครับแต่ต้องใส่บัญชี จะต้องใส่เลขที่บัญชีนะครับก็คือต้องใส่เลข10หลักนะ โอเคไหม แต่ของออมสินนั้นน่ะต้องใส่ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมรับเงินได้เลยนะครับโอเคไหม ท่านผู้ชมก็จะตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็คือ Western Union นะครับ Western Union คืออะไร อันนี้ก็คือการรับเงินจาก YouTube นะครับรับเงินจาก YouTube จากต่างประเทศก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าในการรับเงินจาก YouTube รับเงินจาก YouTube เข้ามาแล้วก็กรอกให้ที่บัญชี นะก็จะตามนี้เลยนะครับโอเคไหม แล้วก็ทำการรับเงินจาก YouTube ได้เลยนะครับ ไม่ยากแค่นี้ครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือในการรับเงินจาก YouTube เนี่ยก็คือ ทำไปเรื่อยนะไปถึง100 ดอลลาร์แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีได้เลย นะแต่มาสรุปให้ข้อให้ฟังกันหน่อยนะครับ ต้องใช้บัญชีไหนรับเงินนะอย่างเช่นกสิกร แล้วก็กรุงไทย นะครับแล้วก็กรุงเทพ แล้วก็ไทยพาณิชย์นะผมมีกรุงไทยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมกรุงไทยก็รับได้นะคุณผู้ชมก็จะตามนี้กันเลยนะกรุงไทยรับได้นะครับกรุงไทย ผมใช้เป็นบัญชีที่2กรุงไทยนะแต่ไทยพาณิชย์ผมไม่ได้ใช้ไทยพาณิชย์ผมมีแล้ว โอเคก็จะตามนี้กันเลยนะแล้วก็ TTB ผมลืมบอกไป TTB ก็รับได้นะโอเคก็จะตามนี้กันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ